ครับเมืองเว้เนี่ยจะมี2สะพานนะครับ เป็นสะพานที่ผมยืนอยู่นี้เป็นสะพานมอเตอร์ไซค์แล้วก็จักรยานนะครับ รถยนต์จะขึ้นได้เฉพาะบางเวลา ส่วนอีกสะพานหนึ่งที่ผมจะซูมภาพไปนี่อยู่แม่น้ำทรงเฮืองนะครับ หรือแม่น้ำหอม ภาษาอังกฤษเรียก Perfume River นะครับ มองไปนะครับ ตรงไปเนี่ยจะเป็นสะพานที่เขาไว้สำหรับรถยนต์นะครับ พวกรถยนต์รถบัสจะผ่านสะพานนี้นะครับ ซูมเข้าไป ส่วนด้านหลังเลยไปนั่นก็เป็นแนวเขานะครับ ยาวไปจนถึงชายแดนลาวนะครับ เนี่ยครับ นั้นเนี่ยใครนั่งแท็กซี่แล้วอย่างงว่าแท็กซี่เขาพาอ้อมนะครับ เพราะว่า บางทีเขาข้ามสะพานนี้ไม่ได้ครับ เขาต้องไปข้ามสะพานนี้เป็นสะพานสำหรับรถนะครับ